นี่ก็ผ่านมาได้สัก 5-6 ปีแล้วนะครับที่รถไฟฟ้าช่วงตากสินบางหว้าเขาวิ่งข้ามผ่านแม่น้ำเจ้าพระยามาที่ฝั่งธนบุรีแล้วก็ทำให้ราคาที่ดินเนี่ยตามแนวเส้นทางรถไฟฟ้าเนี่ยกลายเป็นทองคำฝังเพชรขึ้นมาทันทีเลยนะครับจากห้องแถวอาคารพาณิชย์ธรรมดาธรรมดาเนี่ยที่อยู่สายเดิมๆเนี่ยนะครับก็ทยอยกลายเป็นคอนโดมิเนียมมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเลยครับจนตอนนี้เนี่ยระยะทางรถไฟฟ้าสัก10 กิโลเมตรกับ6สถานีเนี่ยมีคอนโดมิเนียมทั้งแบบที่ขายหมดแล้วและกำลังสร้างและกำลังขายอีกด้วยรวมกันเนี่ยเป็นหมื่นยูนิตกันเลยทีเดียวนะครับทำไมเหรอครับทำไมฮิตกันนักหนามันมีเหตุผลอยู่ตรงนี้ครับข้อแรกแน่นอนครับรถไฟฟ้าไปไหนคอนโดมิเนียมก็ไปตามด้วยเหมือนกันข้อที่2ครับแถวนี้เนี่ยถือว่าอยู่ใกล้ศูนย์กลางธุรกิจมากจริงๆครับสีลมสาทรอยู่ใกล้แค่เอื้อมครับข้ามแม่น้ำไปก็ถึงแล้วแต่ถึงจะใกล้ขนาดไหนเนี่ยถ้าเป็นชั่วโมงเร่งด่วนแล้วก็ใช้รถไฟฟ้าดีที่สุดคุณว่าหรือเปล่าครับอ่ะทีนี้มาช่วยกันเลือกคอนโดของคุณกันดีกว่านะครับชอบแบบไหนลองจินตนาการหลับตาดูสิครับตึกสูงติดถนนใหญ่ใกล้สถานีแบบนี้ก็จะต้องเป็นแบรนด์เนมเท่านั้นนะครับราคาก็จะมีตั้งแต่ตารางเมตรละอย่าเพิ่งตกใจครับ 8-9 หมื่นบาทจนถึงแสนนิดๆครับแต่ถ้ากระเถิบห่างสถานีออกไปหน่อยเข้าซอยไปนิดเป็นตึกโรไลส์8ชั้นราคาก็อยู่ที่ประมาณ 5-7 หมื่นบาทต่อตารางเมตรอันนี้ก็โอเคมากใช่ไหมล่ะและราคาที่หลากหลายแตกต่างกันไปเนี่ยเพราะอะไรล่ะครับมีอยู่3ข้อต่อจากนี้เลยครับ 1. ระยะทางจาก CBD 2. ระยะทางจากรถไฟฟ้าและ 3 ครับสเปควัสดุที่ทางโครงการเขามอบให้นั่นเองแต่เฉลี่ยรวมๆแล้วนะครับกลุ่มใหญ่ที่สุดเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 7-8 หมื่นบาทต่อตารางเมตรหรือว่ายูนิตละประมาณ2ล้านบาทเป็นหลักอย่างเงี้ยผมว่าโอเคอยู่นะ